การจดทะเบียนจัดตั้งห้างหุ้นส่วนทางอิเล็กทรอนิกส์แบบง่ายโดยผู้เป็นหุ้นส่วน เมื่อล็อกอินเข้าระบบเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ใช้ระบบเลือกเมนู จดทะเบียนนิติบุคคล จากนั้นระบบจะแสดงรายการให้ผู้ใช้ระบบเลือกรายการที่ต้องการทำ โดยเลือกหัวข้อ สร้างคำขอการจดทะเบียนนิติบุคคล แต่หากเคยสร้างคำขอไว้แล้วแต่ยังไม่แล้วเสร็จ ให้เลือกหัวข้อที่ 2 กรอกคำขอไว้ยังไม่แล้วเสร็จ หรือตรวจสอบผลการพิจารณาของนายทะเบียน ในการสร้างคำขอจดทะเบียน ให้ผู้ใช้ระบบเลือกหัวข้อ สร้างคำขอการจดทะเบียนนิติบุคคล แล้วคลิกปุ่มหน้าถัดไป ระบบจะแสดงให้ผู้ใช้ระบบเลือกรายการผู้จดทะเบียน ให้ผู้ใช้ระบบคลิกเลือกหัวข้อ ผู้เริ่มก่อการ กรรมการ หุ้นส่วน ผู้ชำระบัญชี จากนั้นคลิกปุ่มหน้าถัดไป ซึ่งในกรณีนี้ผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนจะต้องเคยลงทะเบียนยืนยันตัวตน และมี Username และ Password แล้ว เมื่อระบบแสดงให้เลือกประเภทนิติบุคคล ให้ผู้ใช้ระบบคลิกเลือกหัวข้อ ห้างหุ้นส่วนจดทะเบียน จากนั้นคลิกปุ่มหน้าถัดไป ระบบจะแสดงให้เลือกประเภทรายการจดทะเบียนที่ต้องการทำ ให้ผู้ใช้ระบบคลิกเลือกหัวข้อ ตั้งห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล ตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัด จากนั้นคลิกปุ่มหน้าถัดไป เมื่อระบบแสดงหน้าจอให้ผู้ใช้ระบบตอบคำถามเกี่ยวกับการจดทะเบียนนิติบุคคล ตามข้อเท็จจริงที่ต้องการขอจดทะเบียน ถ้าผู้ใช้ระบบตอบคำถามว่าใช่ทั้งหมด และคลิกปุ่มทำต่อไป ระบบจะเข้าสู่การบันทึกข้อมูลการจดทะเบียนแบบง่าย ถ้าผู้ใช้ระบบตอบคำถามว่าใช่ไม่ครบทุกข้อ หรือไม่ตอบเลย ระบบจะเข้าสู่การบันทึกข้อมูลการจดทะเบียนแบบปกติ ผู้ใช้ระบบสามารถดูวิธีการบันทึกข้อมูลการจดทะเบียนแบบปกติได้ ในสื่อการสอนเรื่อง การจดทะเบียนจัดตั้งห้างหุ้นส่วนทางอิเล็กทรอนิกส์โดยผู้เป็นหุ้นส่วน ซึ่งในคลิปนี้จะแสดงถึงการบันทึกข้อมูลการจดทะเบียนแบบง่าย ให้ผู้ใช้ระบบคลิกตอบคำถามทุกข้อ และคลิกปุ่มทำต่อไป ระบบจะแสดงหน้าจอให้บันทึกข้อมูลการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนดังนี้ การบันทึกชื่อนิติบุคคล ให้ผู้ใช้ระบบบันทึกชื่อนิติบุคคล ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ที่ต้องการใช้ หรือในกรณีที่ต้องการตรวจสอบชื่อนิติบุคคลที่มีการใช้อยู่แล้ว ให้คลิกปุ่มตรวจสอบชื่อนิติบุคคล ให้อ่านและทำความเข้าใจข้อตกลง จากนั้นให้คลิกที่ช่องเช็คบอกหน้าข้อความ ห้างหุ้นส่วน บริษัทนี้ยอมรับข้อตกลงดังกล่าวข้างต้นทุกประการ เลือกประเภทห้างหุ้นส่วนที่ต้องการจดทะเบียน โดยคลิกเลือกประเภทห้างหุ้นส่วนที่ต้องการจะจัดตั้ง ซึ่งมีให้เลือก 2 ประเภท ได้แก่ ห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล โดยท่านสามารถศึกษารายละเอียดความแตกต่างของห้างทั้งสองประเภทได้ ในเว็บไซต์กรมพัฒนาธุรกิจการค้า www.dbd.go.th การบันทึกคำรับรอง ในการจัดตั้งห้างหุ้นส่วนนี้ ให้ผู้ใช้ระบบเลือกว่าการจัดตั้งห้างหุ้นส่วนนี้ เป็นไปตามสัญญาหรือข้อตกลงของผู้เป็นหุ้นส่วน ระบุวันที่ทำสัญญาหรือข้อตกลง รูปแบบการบันทึกข้อมูลคือ วัน เดือน ปี โดยเลือกวันที่จากไอคอนปฏิทินทางด้านขวา ระบุวันที่มีผลใช้บังคับ รูปแบบการกรอกข้อมูลคือ วัน เดือน ปี โดยเลือกวันที่จากไอคอนปฏิทินทางด้านขวา ซึ่งวันที่มีผลใช้บังคับ จะต้องไม่ก่อนวันที่ทำสัญญาหรือข้อตกลง บันทึกที่อยู่ที่ได้ทำสัญญาหรือข้อตกลง ลงในกล่องข้อความ
การบันทึกที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่ ให้บันทึกรายละเอียดที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ลงในกล่องข้อความในกรอบ รายละเอียดสำนักงานแห่งใหญ่ โดยต้องระบุเลขรหัสประจำบ้าน และอีเมลที่สามารถติดต่อได้ด้วย
การบันทึกแบบวสำเร็จรูป ให้ผู้ใช้ระบบเลือกวัตถุประสงค์ แบบว ซึ่งสามารถเลือกได้จากแบบสำเร็จรูป แบบว1ถึงว5 การบันทึกวัตถุประสงค์ที่ต้องการเพิ่ม ผู้ใช้ระบบสามารถระบุวัตถุประสงค์เพิ่มเติมนอกเหนือจากแบบวสำเร็จรูปได้ โดยการคลิกเลือกวัตถุประสงค์แต่ละประเภท เพื่อเพิ่มวัตถุประสงค์จากแบบวสำเร็จรูปอื่น หรือคลิกปุ่มเพิ่ม เพื่อพิมพ์ข้อความวัตถุประสงค์เพิ่มเองตามที่ต้องการ การบันทึกรหัสสินค้าและบริการ ให้ระบุรหัสธุรกิจ โดยการคลิกปุ่ม T10 แล้วเลือกสินค้าและบริการไม่เกิน 2 ข้อ ซึ่งท่านสามารถเลือกรหัสได้จากรายการในแต่ละหมวดหมู่ หรือระบุคำค้นเช่น ก่อสร้าง แล้วกดปุ่มค้นหา และคลิกปุ่มบันทึก การบันทึกผู้เป็นหุ้นส่วนของห้างหุ้นส่วน ให้ผู้ใช้ระบบเลือกหุ้นส่วนที่ต้องการเพิ่ม โดยคลิกปุ่มเพิ่ม ระบบจะแสดงหน้าจอรายละเอียดข้อมูลหุ้นส่วน ระบุเลขบัตรประจำตัวประชาชน ระบบจะแสดงข้อมูลหุ้นส่วนที่ค้นหา
ให้ผู้ใช้ระบบคลิกเลือกประเภทหุ้นส่วน ซึ่งแบ่งเป็น 2 ประเภท คือแบบกไม่จำกัดความรับผิด และแบบขจำกัดความรับผิด ถ้าเป็นหุ้นส่วนแบบไม่จำกัดความรับผิด ระบบจะคลิกเลือกเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการ และเป็นผู้ลงนามคำขอจดทะเบียนให้โดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเลือกแบบจำกัดความรับผิด ระบบจะไม่ให้ท่านเลือก จากนั้นคลิกเช็คบอกเลือกใช้ข้อมูลของท่านเพื่อการจองชื่อ ระบุจำนวนเงิน จากนั้นคลิกปุ่มบันทึก
รายละเอียดอื่น ๆ ในการจดทะเบียน ให้ผู้ใช้ระบบระบุข้อจำกัดอำนาจหุ้นส่วนผู้จัดการ ระบุข้อมูลรอบปีบัญชี เช่นมีรอบปีบัญชีสิ้นสุดณวันที่ 31 ธันวาคม ให้ผู้ใช้ระบบบันทึก 3112 ในส่วนของรายการอื่น ๆ ที่เห็นสมควรให้ประชาชนทราบ ซึ่งจะมีหรือไม่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับข้อตกลงของผู้เป็นหุ้นส่วน
จากนั้นคลิกปุ่มหน้าถัดไป
การบันทึกผู้ลงนาม
ในจอภาพผู้ลงนาม ระบบจะแสดงรายชื่อผู้ที่ต้องลงนามในคำขอ ซึ่งเลือกจากรายชื่อของผู้ที่เป็นหุ้นส่วนผู้จัดการตามอำนาจที่ท่านกำหนดไว้เท่านั้น และคลิกปุ่มหน้าถัดไป
การบันทึกเอกสารแนบ ในหน้าจอเอกสารแนบนั้น ให้ผู้ใช้ระบบอัปโหลดไฟล์ตราประทับ และเอกสารประกอบการจดทะเบียน ได้แก่ใบสำคัญรับชำระเงินลงหุ้น แผนที่แสดงที่ตั้งสำนักงานแห่งใหญ่ หรือเอกสารแนบอื่น ๆ ถ้ามี โดยการคลิกปุ่มเลือกไฟล์ และเลือกไฟล์เอกสารที่ต้องการแนบ จากนั้นคลิกปุ่มอัปโหลด ทั้งนี้ไฟล์ที่จะอัปโหลดจะต้องมีขนาดและชนิดของไฟล์ตามที่ระบบกำหนดไว้ด้วย จากนั้นคลิกปุ่มหน้าถัดไป
ส่งคำขอให้ตรวจสอบ ให้ผู้ใช้ระบบตรวจสอบภาพตัวอย่างคำขอที่ระบบสร้างและแสดงขึ้น ว่าถูกต้องครบถ้วนตามที่ต้องการขอจดทะเบียนหรือไม่ ถ้าต้องการกลับไปตรวจสอบหรือแก้ไขข้อมูลคำขอที่กรอกไว้ ให้คลิกปุ่มย้อนกลับ หากท่านตรวจสอบข้อมูลถูกต้องเรียบร้อยแล้ว คลิกปุ่มส่งคำขอให้ตรวจสอบ ระบบจะส่งคำขอของท่านให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ โปรดรอผลการตรวจสอบทางอีเมลของท่าน